สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ก็มาเจอกันตอนดึกนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับเหลืออีก10นาที พามาดู การใช้งานนะครับ Hybrid Inverter ยี่ห้อนี้เลยนะครับ นี่ เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ เป็นเครื่องที่เป็นระบบ MPPT นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ขนาด 410 วัตต์นะครับจำนวน 6 แผง ใช้ 2 สตริงนะครับ ใช้ 3 แผงอนุกรมกันทำเป็น 2 สตริง รวมเป็น 6 แผง และแบตเตอรี่ ขนาด 100 แอมป์นะครับ NMC ของ Samsung มีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเป็นระบบนี้นะครับ ใช้กับ แอร์ อินเวอร์เตอร์ ขนาด 18,000 BTU เหมือนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ จะใช้ ตอนกลางคืน ได้ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ มีลูกค้าถามมา ก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ ผมใช้แบตที่ 100 แอมป์นะครับ ตามสเปคอยู่ที่ 94 แอมป์ แบต NMC ของ Samsung ชาร์จเต็มที่ 57.7 นะครับ แล้วก็ ต่ำตัดที่ 48 โวลต์นะครับ ได้อยู่ถึง 48 โวลต์ แล้วก็ไม่ควรต่ำกว่า 46 โวลต์นะครับ ตอนนี้เปิด แอร์ อินเวอร์เตอร์ อยู่ แล้วก็ไฟในบ้านนะครับ ก็จะมีตู้เย็นมีอะไรด้วยนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ 14 แอมป์นะครับ ของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าแบตเตอรี่ ใช้แบตอยู่ที่ 14 แอมป์นะครับ มาดูวัตต์นะครับ โหลดนะครับ ตอนนี้ใช้โหลดอยู่ที่ 600 วัตต์นะ เป็น แอร์ อินเวอร์เตอร์ ก็จะมีข้อดีอยู่ ก็คือว่า สตาร์ทแรกนะครับ อาจจะกินไฟเยอะนิดนึงนะครับ แต่พอ อุณหภูมิได้ที่แล้วนะครับ ก็จะกินกระแส ของแบตเตอรี่ หรือว่ากินไฟน้อยลงนะครับ ตอนนี้สังเกตเห็นว่าลดลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้จะค้างอยู่ที่ประมาณ 16 แอมป์ ก็เอาตีง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นแบต 100 แอมป์นะครับ ใช้ได้อยู่ที่ 80% ก็ คิดไปที่ 80 แอมป์นะครับ ถ้าเราใช้ แบตเตอรี่ ดึงไฟที่ 80 แอมป์จะได้อยู่ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้อยู่ที่ 40 แอมป์จะได้อยู่ที่ 2 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าใช้ที่ 20 แอมป์นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 4 ชั่วโมง ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ 4 ชั่วโมง ที่ 20 แอมป์นะครับ ตอนนี้ถ้าใช้แค่ 10 แอมป์ จะอยู่ได้เท่าไหร่ ก็ลองคิดคำนวณกันเอานะครับ แต่ความเป็นจริงก็ ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ ในระบบที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ คุ้นเคยกับการใช้ระบบนี้มา ปีกว่าแล้วนะครับ จะเห็นว่าผมจะใช้ไฟการไฟฟ้า backup ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ตั้งแต่เช้ามานะครับ ตั้งแต่ตี 5นะครับ แก้ไขนะครับ ตั้งแต่แดดออกนะครับ ประมาณ 7 โมงเช้า มันก็จะเริ่มทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็จะเริ่มทำการตัดบายพาสนะครับ คือ ตอนนี้นะครับมันใช้แบตไปเรื่อยๆ จะอยู่ได้ถึงประมาณ ตี 5นะครับ ตี 5แบตของผมจะหมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้า ไปจ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้าแทนนะครับ แล้วก็ช่วงเช้ามานะครับ เมื่อมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ชาร์จลงแบตเตอรี่ ไปจนถึง ค่าที่เราตั้งนะครับ ที่ 50 โวลต์ครับ มันก็จะตัดไฟฟ้าออกจากระบบ สังเกตดูนะครับ มันจะตัดอยู่ประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมง แล้วก็ชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ สรุปนะครับ มันจะมีการดึงไฟ ไปใช้งานนะครับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ตั้งแต่ตี 5จนถึง 9 โมงนะครับ 5 6 7 8 9 นะครับนะ ก็ประหยัดได้เยอะเลยนะครับ ถ้าใครมีแบตเตอรี่เยอะนิดนึงนะครับ สัก 200 แอมป์ ไฟจากการไฟฟ้าก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ก็ งบในการลงทุนก็เยอะนิดนึง แต่มันมีข้อดีเรื่อง หากไฟจากการไฟฟ้าดับนะครับ บ้านเราจะไม่ดับ และก็ควรมี 2 ตัวนะครับ อินเวอร์เตอร์ 2 ตัว ใช้ทำการสลับกันนะครับ 2 วันนะครับ เครื่องละ 2 วัน เครื่องละ 2 วันสลับกันไปนะครับ เพื่อถนอมอายุการใช้งานของเครื่อง ก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับคุณลูกค้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ข้อมูลนี้อาจจะคลาดเคลื่อนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ กับผมช่างเอ๋ลำพูน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ